ก็อุบัติเหตุนิดหน่อยครับวันนั้นพอดีรีบไปมหาลัยแล้วก็ แล้วก็ต้องไปถ่ายละครต่อเราก็เลยวิ่ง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 แล้วก็กระโดดมาจากบันได แล้วมันกระแทกก็เลยยังยังไม่หายดีครับเพิ่งเจ็บประมาณสองสามวันที่แล้ว
อาการมันเป็นยังไง
มันก็เดินทิ้งน้ำหนักไม่ค่อยได้เท่านั้นเอง
ไปหาหมอยังครับหมาก
แล้วไปหาหมอยัง
ยังเลยครับก็มาทำงานก่อนครับผม
มันมันแค่แบบว่า
เอออาการแบบนี้เคยเป็นมาแล้วครับก็ตั้งแต่ตอนเป็นนักกีฬาแล้วแต่ว่าก็คงหายในเร็วๆวัน
จริงๆเราไปสัมภาษณ์พี่เจษมาเขาบอกว่าเขาขอเวลาเรื่องคิมยังไม่อยากจะให้เล่นเล่นละครด้วยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นห่วงน้องไหมคะว่าจะมีผลกับงานน้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออจะมีผลกับงานน้องไหมอันนี้มันเออ เราก็ได้แค่เป็นห่วงนะครับผมแต่ว่าเออสุดแล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่ช่องแล้วแต่ว่าช่องจะให้ไปเล่นของของผู้จัดคนไหนก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เขาครับผมไม่เคยมาปรึกษานะแต่ว่าผม ก็พอเข้าใจอะไรบางอย่างอืม
แต่มีพูดคุยกันกับสถานการณ์แบบนี้ไหม
เราพูดอย่างนี้เหมือนหมายความว่าเราก็ยอมรับไปโดยปริยายว่าแบบ
ว่า ไม่ก็จากก็จากเรื่องข่าวเรื่องกระแสเรื่องอะไรที่เขาพูดถึงเราต่างๆนานาทำให้มันอาจจะไปกระทบถึงจิตใจของใครบางคนผมอันนี้ก็ผมก็เข้าใจครับ
เรื่องนี้หรือเปล่าคะทำให้แบบว่าคิมดูเครียดๆมากช่วงนี้
เราในฐา
เอาช่วงนี้น้องไม่ได้เครียดอะไรครับก็ก็อาจจะมีส่วนตัวแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้
มีพูดคุยกับ
คือเราในฐานะที่อยู่ในวงการเหมือนกันอะไรเงี้ยมันจะต้องเจอหน้ากันอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันลำบากใจหรืออะไรไงในการกัน
เออมันลำบากใจ
เจอหน้ากันคือ
กับทางพี่พี่ผู้จัดด้วย
กับ เอ่อ
อ๋อ
อะไรเงี้ย เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวแล้วเอาจริงๆนะครับก็เราก็อย่างที่บอกเราก็ยังเป็นเด็กของช่องสามเรามีหน้าที่ทำอะไรเราก็ทำตรงนั้นให้เต็มที่ ก็ถ้ามีโอกาสได้เจอเราก็ยังเราก็ยังเคารพเราก็ยังยังเป็นพี่ยังคิดว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับผม
เคยเจอกันบ้างหรือยังคะตามตามงานตามช่อง
รู้สึกอึด
ยังไม่เคยเจอครับ
รู้สึกอึดอัดไหมคะหมาก
อึดอัดไหม
เออ
มันผ่านตรงนั้นมาแล้วครับผมว่า
ถ้าความสัมพันธ์จะลามไปถึงพี่จ๋าจิ๋มมาได้ด้วยอย่างนี้ไหมคะ
อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความคิดของพี่ๆเขาครับผมซึ่งซึ่งเราก็กำหนดอะไรไม่ได้
หมากเบื่อไหมเหมือนเรื่องมันยังไม่จบสักทียังต้องพาดพิงมาหาเราอยู่เรื่อยๆเลย
อ่าเบื่อไหม
เออ
ไม่ได้เบื่อนะผมชินแล้วล่ะจะถามอะไรผมก็ตอบตรงๆนะครับ
มีโอกาสเราอยากจะเข้าไปพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งไหมคะทั้งอาจิมทั้งพี่จ๋าอะไรเงี้ย
ถ้ามีโอกาสได้เจอได้ทักทายได้สวัสดีได้เห็นหน้าผมก็ยินดีครับผมผมก็คือเด็กคนหนึ่งของช่องสามแล้วก็พร้อมที่จะรับหน้าที่เป็นนักแสดงของช่องสาม
อ่ะแบบนี้เมื่อไหร่จะเปิดตัวล่ะคะกับคิม
เมื่อไหร่จะพร้อมดีกว่า
อ๋อ
เออตอนนั้นบอกว่าตอน
ตอนนั้นเราบอกเรารอพร้อม
ก็
นั้นบอกว่ารอพร้อม
อยู่เนี่ย
ก็ ก็รอพร้อมรอก็ยังรออยู่ครับ
อะไรคือความพร้อมคะ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
น้องเขาพร้อมแล้วหมากจะไม่พร้อมหรือเปล่าหรือว่ายังไง
หืม ก็รออะไรที่มันมั่นคงกว่านี้ที่เคยพูดไปหลายรอบแล้วรอรอให้ชีวิตอะไรมั่นคงการงานอะไรต่างๆนานา
แสดงว่าตอนนี้ก็เหมือนว่าแฟนแต่ยังไม่เปิดตัวว่าเป็นแฟน
ดูดูกันไปครับ อืม ตอนนี้ก็ happy happy ครับ
เหมือนเรายอมรับมากกว่าเมื่อก่อนเนาะ
ก็จี้ขนาดนี้ก็ <laughs> เออก็ต้องพูดบ้าง อืม
อ่าอัน
ครับ
เอาเป็นว่า
นี้คือสิ่งที่บอกว่าอยากพูดหรือเปล่าที่เมื่อก่อนไม่ได้พูด
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเป็นว่าคิมก็เป็นผู้หญิงที่รักเนาะ
ฮะเป็นน้องสาวที่รักครับผม
อ่า